อันนี้เราจะมาทำ คลิปเรื่องของคูนคาดข้อหรือว่าคูนพอกข้อ มีอัตราส่วนผสมอยู่มากพอสมควรเหมือนกันและเดี๋ยวจะอธิบายเป็นขั้นตอนอีกครั้งหนึ่ง แต่คูนที่เราจะเอามาใช้ก็จะมีเนื้อใน ฝักคูนอันนี้คือเนื้อในฝักคูนนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือ ใบของคูนหรือใบของราชพฤกษ์เราก็จะนำมาหั่นอย่างนี้ อัตราที่เราจะใช้ก็คือใบของคูนเนี่ยเราใช้อัตรา1ขีด คูนเนี่ยเราก็จะรู้จักกันในหลายๆชื่อในเมืองไทยก็คือลมแล้งราชพฤกษ์เราก็เรียกหรือคูนเราก็เรียกนะคะแต่ถ้าใน ส่วนอื่นๆหรือในชนชาติอื่นเนี่ยเขาก็จะเรียกเหมือนกันแต่ว่าเขาจะเรียกเป็นราชตารูหรือว่าอารักคักเขาก็จะมีความนิยมอยู่พอสมควรก็คือเอาใบมันไปทำเป็นเรื่องของนวดอัมพฤกษ์อัมพาตหรือขยำขยี้ใบขยี้ไปตามตัวเพื่อรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นก็คือใช้ส่วนของใบส่วนคูนตัวนี้เนื้อในฝักคูนตัวนี้เรารู้ดีว่าสามารถเอาไปทำเป็นยาระบาย ไม่มีอาการไซท้องแต่นอกเหนือจากนั้นยังสามารถเอามาพอกตามข้อบรรเทาอาการปวดตามข้อต่างๆได้อีกด้วย แต่เดี๋ยวจะมีวิธีการแบ่งทำโดยการเอาเนื้อในฝักคูนนี้แยกออกไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งจะเอามาให้ดูอันนี้เราจะพูดทีละอย่างในเรื่องของการต้มน้ำเพื่อจะเอามาผสมกับเนื้อคูนอันนี้เราเอาไปพักก่อนนะ เรื่องของ ใบตัวนี้บรรเทาอาการปวดตามข้อ ตามกระดูกตามกล้ามเนื้อได้อยู่แล้วเราใช้ใบทั้งหมด1ขีด1ขีดก็ ชั่งเอานะเรามีกิโลชั่งเอา1ขีดนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาใบตัวนี้ใส่ลง ในหม้อ แล้วก็ตามด้วยดอกดีปลี ดอกดีปลี อย่างนี้นะคะ ดอกดีปลีเนี่ยเรารู้จักดีว่าเป็นยาประจำธาตุดิน แต่ในดอกดีปลีเนี่ยนอกจากที่เราใช้กินกันตามปกติทั่วไปแล้วเนี่ยยังสามารถใช้ภายนอกได้ด้วย ลดอาการอักเสบและลดอาการปวดตามกล้ามเนื้อนี่ก็คือสรรพคุณของดอกดีปลีเราใช้ชั่งง่ายๆใช้1ขีดค่ะใส่ลงไปเลย ต่อด้วยขิงค่ะ ขิงเราใช้ขิง ที่เราใช้กินอาหารทั่วๆไปนี่แหละ1ขีดแล้วก็หั่นสไลด์เป็นแว่นๆก่อนใส่ลงไปขิงอยู่ในอัตราส่วนนี้ด้วยปัจจุบันนี้พบว่าขิงเองก็สามารถบรรเทาอาการปวดข้อได้เช่นกันใช้ขิงสดอย่างนี้นะคะ1ขีดใส่ลงไปเลย หลังจากที่เราใส่ยาครบ3อย่างแล้วนะเราก็เทน้ำลงไปจนกว่าน้ำนั้นน่ะจะท่วม ตัวยาที่เราใส่ไปทั้งหมด3อย่าง หลังจากนั้นเราก็ตั้งไฟ ต้มเคี่ยวให้เดือดให้งวด อันนี้คือน้ำต้มที่มีขิงมีดีปลีแล้วก็มีใบราชพฤกษ์แล้วก็ต้มงวดมาจนน้ำได้เปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้และต้มจนกระทั่งดีปลีมันบานแล้วก็เปื่อยแล้วก็กรองแต่น้ำมาแล้วเราก็มาดู คูนเนื้อในฝักคูนเนี่ยเราขูดออกมา1กิโลแล้วเราจะเทน้ำตัวนี้ที่เราต้มใส่ลงใน เนื้อในฝักคูน แล้วก็ค่อยๆคลุก เนี่ยค่ะเราคลุกขยำไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนื้อ ของเนื้อฝักคูนค่อยๆละลายตัวออกมาแล้วเดี๋ยวเราถึงจะกรองอีกชั้นหนึ่ง เพื่อเอาแผ่นกลมๆกับเม็ดออกจากกันแต่ต้องขยำให้เข้ากันก่อน หลังจากที่เรา เอาน้ำยาสมุนไพรใส่ลงไปในเนื้อในฝักคูนให้เหลว เหลวอย่างนี้แล้วนะคะเมื่อได้ที่แล้วเราก็พร้อมที่จะกรองแล้ว หลังจากที่เรากรองเนื้อฝักคูนออกมาแล้วก็จะได้แต่เนื้อละเอียดเราก็นำกลับมาตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เริ่มเคี่ยวก่อนที่เราจะรักษาให้มันอยู่กับเราได้นานก็เลยต้องใช้เกลือเกลือเนี่ยเราใช้ประมาณ2ขีดค่อยๆตักลงไปแล้วก็เคี่ยวจนงวด แต่การงวดเนี่ยเราต้องดูก่อนว่า เหลวเนี่ยต้องเหลวชนิดที่สามารถเอามาแตะบนผิวแล้วค้างไม่ไหลไปไหน แล้วก็สามารถเก็บได้ ใช้ในกรณีปวดตามข้อ ปวดตามเส้น ปวดกล้ามเนื้อ พอกได้ตามข้อทุกข้อที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่า ข้อนิ้ว ข้อเท้า ข้อมือก็สามารถพอกได้ ล้างออกได้ด้วย แล้วก็ฆ่าเชื้อบริเวณผิวหนังได้อีกด้วย เป็นกลุ่มของพยาธิผิวหนังก็ยังรักษาช่วยรักษาได้ด้วย สรรพคุณการแก้ปวดก็เกิดได้จากใบของส่วนของใบราชพฤกษ์ จากส่วนของเนื้อฝักคูน จากส่วนของ ดอกดีปลี ก็จะดูแลตั้งแต่ข้อเส้นเอ็นกระดูก และตัวขิงเองก็เป็นการซึมผ่านเข้าไปและเป็นยารักษาอาการปวดข้อได้อีก เช่นกัน การใส่เกลือเนี่ยตามหลักแพทย์แผนไทยจะพูดถึงทำให้ซึมลึก ซึมลงไปส่วนในเนื้อในหนัง เกลือเนี่ยไม่ควรที่จะใส่เกินกว่า2ขีดแล้วนะ เพราะว่า ถ้าเราใส่มากเกินไปมันก็ถนอมได้ดีแหละ แต่อาจจะเกิดอาการคันๆหน่อยๆ หลังจากที่เราเคี่ยวจนได้ที่แล้ว เราก็สามารถใช้วิธีการทดสอบว่าได้หรือยังก็คือหยด เนี่ยหยดใส่จานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ดูเนี่ยมันก็ค้างแล้ว ตอนนี้ขณะที่มันร้อนอยู่มันยังค้างอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวพอมันเย็นมันก็จะเหนียวมากกว่านี้อีกนิดหน่อย อย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว ปล่อยให้มันเย็นก่อนนะ แล้วเราก็เก็บใส่กระปุกหรือใส่ขวด ปิดฝาขวดกว้างๆหน่อย ปากกว้างๆหน่อย เราก็สามารถเอามาใช้ในกรณีเราต้องการจะพอกข้อได้แล้ว เป็นอันว่าเสร็จค่ะ